สวัสดีครับสวัสดีครับ
องค์สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากเขาโดยนะกูงามคือจังพระแม่
วันนี้ผมจะตามส่ องน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้าน ตามมาครับตามมาครับกับ สาวน้อยร้อยล้าน น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ธิดาลำเพลินดาวรุ่งดวงใหม่
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
ของ เมืองไทยนะครับพี่น้อง ตามส่องครับตามส่อง ยินดีกับน้องด้วยยินดีกับน้องด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอิ งเอิ งเอิงเอิง เอิงเอิง
อะไรนะ ร้องไปแล้ว จริงใจมากพอหรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกที เราพร้อมจะอยู่ตรงนี้หรือยัง อย่าให้ความหวัง
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียง
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวน กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านนายูง คุณครูผู้ฝึกซ้อม นางนภาพรอุ่นชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายูง นายนราวุฒิสิริผลา วันนี้หนูจะมาร้องเพลงแก้วรอพี่ศิลปิน คุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่จังพี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
มือสอง
นออดิชั่นครับทำหน้าที่ นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไหร่นะลูก ฮะ
16ค่ะ
16หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามเวทีไปเบิด
ตามรถแห่เอาฝากถือไม่ เอาถือประมาณนี้ลูก หมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่ เดี๋ยวถ้าข้าแม่ได้บอกนะเอาถือเอาก็ได้ โบลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อว่ารับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ต้องว่าเคยติดต่ออะไรเจอแล้ว
ค่ะ
บ่รับโทรศัพท์รับเพียงกันทักมาแล้วแต่จังหวะแต่โอกาส
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก
โอ้พ่อสามเชย น้องยังบ่เคยหักไผ ย่านแต่ทางอายมาหลอกให้หำหัวหน้า
กอดหมอนห่างที่สร้างบ่นอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอ้มายิ้มให้ระรื่น